ษของการไม่มีสติไม่มีสมาธิ แล้วสุดท้ายเราต้องเห็นโทษของ การมีความคิดเห็นที่ผิด หรือความหลงในอารมณ์ต่างๆที่เป็นอกุศลเราต้องเห็นโทษจึงจะอยากปฏิบัติเพื่อจะพ้นจากโทษอันนี้ ทั้งหมดอันนี้เราก็เรียกปัญญา ปัญญาในระดับหนึ่งที่เห็นประโยชน์ในการปฏิบัติและเห็นโทษในการไม่ปฏิบัติ เห็นประโยชน์ในการอยู่ด้วยความไม่ประมาท แล้วก็เห็นโทษในการอยู่ด้วยความประมาท การเจริญปัญญาเพราะฉะนั้นต้อง อาศัยศีลอาศัยสมาธิเหมือนกันมีปัญญามาก่อนมีปัญญาคู่กันไปแล้วก็ในที่สุดเป็นเหตุให้เกิดปัญญาที่ละเอียดขึ้นด้วย ว่าถ้าเราอบรมจิตใจด้วยศีลด้วยสมาธิทุกวันทุกวัน ตามกำลัง บารมีของตน ปัญญาก็จะค่อยๆเกิด เราจะค่อยๆเห็นชัดว่ากิเลสธรรมความโลภโกรธหลงเมื่อเกิดเมื่อไหร่แบบไหนก็แล้วแต่ มีแต่ความทุกข์เป็นผล มีแต่โทษมีความเจ็บใจเจ็บกายเป็นผลเป็นโทษ ส่วนธรรมคุณธรรมที่เป็นมรรคเช่น การเจริญสติการมีเมตตา มีศีลธรรมในใจการมีปัญญาหัดพิจารณารู้เรื่องสิ่งต่างๆฝึกให้มีเหตุผลอยู่ในใจมีแต่ผลดี เราจะเห็นชัดอย่างนี้เราก็จะปฏิบัติตามไปเรื่อยๆละเอียดมีความรู้ของเราจะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ